โอ้โห ลิซ่าร่างลิเซียค่ะ ถูกกล่าวถึงมากที่สุด สื่อยกให้เป็นราชินีแปลงร่างระดับไฮเอนLisaBvlgariRunway ค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ สดๆร้อนๆเลยละค่ะ ทางแบรนด์บุการีนะคะ แห่งอิตาลีได้เปิดตัวเครื่องเพชรระดับสูงค่ะ Mediterranean นะคะ ก็จัดขึ้นในวันที่ 17 พฤษภาคม เวลา 17 นาฬิกานะคะ ซึ่งงานก็จัดเริ่มก่อนแล้วค่ะ ทางบ้านเกิดบุการีนี้นะคะ เรียกได้ว่าจัดงานยิ่งใหญ่อลังการคาบ้าน ซึ่งก็น้องลิซ่าได้ปรากฏตัวนี้ก็ทำให้แตกตื่นค่ะ กับลุคเจ้าหญิงมารับประทานอาหารมื้อค่ำแบบยิ่งใหญ่อลังการมีการจัดงานเลี้ยงที่พระราชวังนะคะ พร้อมกับมีแขกรับเชิญถึง 500 คนด้วยกันสำหรับงานปาร์ตี้แฟชั่นนี้มีการจัดถึง 5 วันด้วยกันละค่ะ หลังจากที่น้องลิสได้เปิดตัวนะคะ น้องลิซ่าสื่อไทยสื่อนอกสื่อต่างประเทศ เว็บไซต์นิตยสารต่างก็ลงข่าวตีข่าวเป็นหนักมากค่ะ แพร่สะพัดทั่วโซเชียลมีเดีย ซึ่งน้องลิซ่ามากับลุคเจ้าหญิงค่ะ ก็เหมาะกับเครื่องประดับเครื่องเพชรหรูหราขนาดนี้ เป็นที่น่าจับตามอง เมื่อน้องลิซ่าได้ปรากฏตัว มีใยน้องลิซ่าจะไม่สร้างเรื่องค่ะทุกคน หลังจากที่น้องลิซ่าได้ปรากฏตัวปุ๊บ ลิซ่าก็ได้ถูกกล่าวถึงมากที่สุด ในบรรดาสี่เจ้าหญิงนะคะ ระดับ GBA ของบุการีค่ะ มีการทวิตมากกว่า 800,000 ทวิต ในระยะเวลาอันรวดเร็วค่ะ คือพุ่งสูงเร็วปี๊ดไปมากๆ ซึ่งก็จะพุ่งขึ้นสูงไปอีกค่ะ ก็จะตามลำดับเลยนะคะ มีแท็กลิซ่าอันดับที่ 1 ตามด้วยนางแบบมืออาชีพเซนดายานะคะ แอนและ priynka นั่นเองล่ะค่ะ ก็ยังมีแท็กอื่นๆนะคะ ที่แฟนๆได้เทรนเกี่ยวกับน้องลิซ่า ก็มีหลายแท็กด้วยกัน สื่อค่ะยังยกให้น้องลิซ่านี้คือ queen คือเจ้าหญิงลิซ่าค่ะ ก็บอกว่าสวมใส่เครื่องประดับระดับไฮเอนด์พร้อมกับมีชุดราตรีสีดำแปลงร่างเป็นชาวเวนิส มาที่พระราชวัง เข้าร่วมงานรับประทานอาหารมื้อค่ำกับบุการี เรียกได้ว่าน้องลิซ่ามากับร่างลิเซียนี้นะคะ คือเจ้าหญิงลิเซียอย่างแท้จริงค่ะ ปรากฏตัวที่ไหนมักจะสร้างเรื่องไปทุกที่ทำให้ผู้คนแตกตื่นได้ทุกครั้ง ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ เช่นเคยทุกๆคนก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งค่ะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเราด้วยนะคะ